การรณรงค์หาเสียงในโค้งสุดท้ายสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะจัดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้กำลังดุเดือด โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของนางอองซานซูจี หัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ที่เดินสายหาเสียงให้ลูกพรรคไปทั่วประเทศ เพราะตอนนี้ทุกคะแนนเสียงทุกที่นั่งในสภาจะเป็นตัวชี้ชะตาของพรรค เอ็น แอล ดี ว่าจะได้เป็นพรรครัฐบาลหรือไม่ แข่งกับพรรครัฐบาลของประธานาธิบดีเต็งเส่งซึ่งมีที่นั่งสำหรับฝ่ายทหารแบบไม่ต้องเลือกตั้งอยู่แล้วถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ผู้สังเกตการณ์และสื่อต่างชาติจะมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีอิสระและยุติธรรมที่สุดในประวัติศาสตร์เมียนมาแต่ประเด็นหนึ่งที่นางซูจีใช้ระหว่างหาเสียงคือท่าทีทุจริตของนักการเมืองพรรคสหสามัคคีและพัฒนาของนายเต็งเส่ง
ဒီနှစ်ထောင့်ဆယ့်ငါးရွေးကောက်ပွဲနဲ့ပတ်သက်လို့ကျမတို့လှည့်ပတ်ပြီးတော့သွားပြီးတော့စည်းရုံးရေးလုပ်တဲ့အခါမှာဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပါတီတွေကမသမာတဲ့နည်းတွေနဲ့ဥပဒေကိုချိုးဖောက်ပြီးတော့အောက်တန်းကျကျစည်းရုံးရေးတွေလုပ်နေတယ်ဆိုတော့ကျမတို့ကြားရပါတယ်။
แม้นางซูจีให้คำมั่นต่อผู้สนับสนุนเสมอว่าแม้เธอจะไม่มีสิทธิ์ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแต่จะบริหารประเทศผ่านรัฐสภาดังนั้นทุกเสียงของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับศึกเลือกตั้งครั้งนี้จะแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือพื้นที่ทางตอนกลางและใต้ของประเทศรวม สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่นั่งหรือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของสภากับพื้นที่บริเวณชายแดนซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของชนกลุ่มน้อยรวม สองร้อยเจ็ด ที่นั่งหรือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พรรค เอ็น แอล ดี มีแนวโน้มคว้าชัยชนะส่วนใหญ่ในเขตเลือกตั้งกลุ่มแรกแม้พรรครัฐบาลอาจชิงที่นั่งไปได้บางส่วนก็ตามแต่ความท้าทายจริงๆจะอยู่ที่เขตเลือกตั้งกลุ่มที่สองเพราะมีปัจจัยผันผวนหลายประการไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองของชนกลุ่มน้อยที่คาดว่าจะชิงเสียงส่วนใหญ่ไปได้รวมถึงสถานการณ์สู้รบในบางพื้นที่ซึ่งอาจทำให้การเลือกตั้งในบางเขตถูกยกเลิก เราจึงเห็นได้ว่าพรรค เอ็น แอล ดี จะให้ความสำคัญกับการระดมคะแนนเสียงในพื้นที่ส่วนนี้เป็นอย่างมาก
ရွေးကောက်ပွဲပြီးတာနဲ့တော့ ငြိမ်းချမ်းရေးတွေရလာမယ်မနိုင်မယ်လို့လည်း ကျွန်တော်ယုံကြည်ရပါတော့။အဲ့တခြားဟိုတခြားစစ်တပ်အစိုးရစစ်တပ်ပေါ့နော်အစိုးရစစ်တပ်တွေနေတော့ကျွန်တော်ကချင်တွေပြန်လာတဲ့အခါသူတို့ကဟိုစစ်သားတွေပဲထင်ကြတော့ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့ကဘာမှမဟုတ်ဘာမှမဟုတ်ဘူးလေနော်။
อีกประเด็นหาเสียงที่สำคัญคือความขัดแย้งทางศาสนาโดยเฉพาะระหว่างชาวพุทธและชาวมุสลิมโรฮิงญาที่นับวันยิ่งถูกกดขี่จนนำมาสู่วิกฤตผู้อพยพคนเรือที่กลายเป็นข่าวใหญ่ในอาเซียน โดยนางอองซานซูจีกล่าวโจมตีพรรคคู่แข่งว่าใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือแบ่งแยกคนในประเทศอาทิกรณียกเลิกบัตรประชาชนชั่วคราวของชาวโรฮิงญาที่ริดรอนสิทธิในการลงคะแนนครั้งนี้
တို့ပါတီကတော့ဥပတရားဥပဒေစိုးမိုးရေးကိုအလေးထားတာအလျောက်အားလုံးကိုမျှမျှတတနဲ့တန်းတူညီတူဆက်ဆံမှာပါဆိုတာကျွန်တော်ပြောနိုင်ပါတယ်။အားလုံးအေးအေးချမ်းချမ်းနေနိုင်ဖို့အတွက်အစိုးရလုပ်တဲ့လူများဟာတရားဥပဒေနဲ့ကိုက်ညီစွာလုပ်ဖို့လိုပါတယ်။အခုလူမျိုးရေးဘာသာရေးကိစ္စတွေကိုရွေးကောက်ပွဲအတွက်သုံးနေတယ်ဆိုတာဟာဥပဒေကိုချိုးဖောက်ရာရောက်တာကြောင့်မလို့အခုလက်ရှိအာဏာပိုင်တွေကဘာဖြစ်လို့ထိထိရောက်ရောက်အရေးမယူနေလဲဆိုတာကျမတို့မေးခွန်းထုတ်ရမယ့်ကိစ္စဖြစ်ပါတယ်။
อย่างไรก็ดีพระสงฆ์ที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมอย่างรุนแรงมีบทบาทในเวทีการเมืองมากขึ้นด้วยการโจมตีว่าศาสนาอิสลามกำลังคุกคามชาวพุทธถึงขั้นกล่าวหาว่าพรรคของนางอองซานซูจีเป็นพรรคที่หนุนอิสลามดังนั้นจะเห็นได้ว่าแม้คะแนนนิยมของพรรค เอ็น แอล ดี จะสูงแต่เรียกได้ว่าเผชิญศึกรอบด้านเลยทีเดียว ทศพลชัยสำริดผลทีมข่าวต่างประเทศ Springnews รายงาน